อร่อยไหมจ๊ะที่รัก
อร่อยมาก
จริงเหรอ
ใช่
โอลิเว
Insomma, c'è un po' di ceccolite, ma sono buoni.
ผ้าปูโต๊ะของเราสีแดงแรงฤทธิ์มากๆ นี่ของกุ๊กไก่ไม่มีใครกินด้วยเลย ต้มผักกาดดองกระดูกหมู อร่อยจะตาย ไม่ยอมมีใครกินด้วย เพราะว่าพ่อลูกอ่ะชอบกินหมึกยักษ์กันนะคะ นี่ของน้ำหวาน สลัดหมึกยักษ์ หรือว่ายำหมึกยักษ์นั่นเองแบบอิตาเลียนเนาะ มันฝรั่งอบ พี่มิกเสนอ ฉันอยากใส่มะกอกลงไปด้วยที่กุ๊กไก่ทำเอาไว้นะ ออกมาแบบแห้งกรอบเลยอะ อร่อยอีกแบบนึงนะ อันนี้เป็นพริกคาราเบรเซพริกที่เปาล่าเอามาให้ใช่ไหมเอา portato เปาลาปีเนาะ
อืม อืม Sì.
เปาล่ากับสามีทำมาให้นะคะ เป็นพริกของทางใต้เผ็ดอร่อยนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มื้ออร่อยของพวกเรานะคะ ของกุ๊กไก่คนเดียวอันเนี้ย ตั้งใจจะราดนะ เฮ้ยหยุดไว้ก่อนอยากซดน้ำตักใส่ถ้วยมาซะแบบ สะใจมาก ไม่ได้ทำกินนานแล้วนะคะ พอดีอะไปค้นเจอผักกาดดองที่ซื้อมาจากไชน่าทาวน์3แพ็ค เอามาทำเกือบหมดเลยนะ มันอุ่นด้วยอ่ะหนาวๆแบบนี้นะคะ อร่อยเลยอ่ะ อร่อยมาก ทำเองไม่อร่อยได้ไง ซื้อซี่โครงหมูที่นี่นะ ถ้าเจอแบบว่าไม่มีกระดูกอ่อนกุ๊กไก่ไม่ซื้อนะ ต้องมีแบบกระดูกอ่อนติดนะ มันจะอร่อยอ่ะ ชิมมะกอกของพี่มิกหน่อยนะ ไม่เคยทำสักทีไม่รู้นึกยังไงบอกว่า เอามะกอกใส่รวมไปกับมันฝรั่งเอาไปอบด้วย คือแบบเหมือนมะกอกทอดเลยอะ มากินข้าวด้วยกันค่ะทุกคน อ้ำ อ้ำ อ้ำ
Mhm. Adesso io li mangio.
เจ้าของช่องยังเบื่อเลยนะทำแต่คลิปกินเนี่ยพักเนี้ย อยากออกไปข้างนอกมากเลยเดี๋ยวรอดูนะถ้าหิมะตกลงมานะคะแล้วฝนไม่ตกนะจะได้ไปเล่นหิมะหิมะเนี่ยตกลงมาประมาณ 3-4 รอบแล้วนะจ้องจะไปเล่นทุกครั้งเลยนะแต่ไปไม่ได้คือหิมะตกลงมานะคะฝนก็ตามลงมา 2-3 วันหิมะก็ละลายหมดแล้วนะ กูไก่มองไปบนภูเขาเมื่อเช้านะคะไม่เหลือแล้วอะ ซึ่งแบบเดี๋ยวรอรอบใหม่ ไม่ได้เล่นหิมะมา2 ปีแล้วนะ ตรงที่เราอยู่นะคะมันใกล้ตัวเมืองมากหิมะตกค่อนข้างน้อยนะ ประมาณสัก 7-8 ปีที่แล้วนะตกเยอะเลยหนาเลยนะคะแล้วก็ ไม่ตกแบบนั้นอีกเลยตกมาเกลี่ยๆพื้นถนนอยู่2 ครั้ง แล้วนอกนั้นก็ตกมาตกทุกปีนะตก 2-3 รอบด้วยนะตกมาละลายเกลี้ยงเลยกระทบพื้นละลายกระทบพื้นละลายหมดไม่เกาะเลยนะ มีแต่บนภูเขานะคะที่เราไปเก็บเห็ดน่ะ อยากไปเล่นหิมะ เห็นทางเหนือของอิตาลีเนาะ หิมะตกมาพักใหญ่แล้วหนาด้วย อย่าว่าแต่ทางเหนือเลย เขตใกล้ๆเราอะจังหวัดเดียวกับเรานะอำเภอห่างกับเราไปขับรถไปประมาณชั่วโมงกว่า ภูเขาที่เราเคยไปหาเห็ดอะที่กูไก่บอกขับรถไปนั่งรถไปจนเมื่อยก้น หิมะตกหนา2 เมตร คือแบบห่างกันไปแค่แป๊บเดียวเองอะแต่มันเป็นภูเขาสูงเนาะ สูงกว่าทางนี้ที่แถบที่เราอยู่มันจะเตี้ยกว่านะ มีลานสกีมีชื่อเสียงมากเลยนะมีโรงแรมนะคะเมืองสวยเลยอะ เมืองท่องเที่ยว จะมีนักท่องเที่ยวจากหลายประเทศนะคะ มาที่นี่ตอนหน้าหนาว ปีนี้น่าจะแบบไม่คลึกครื้นเท่าไหร่อะเนาะ ลาทุกคนไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอให้ทุกคนแข็งแรงปลอดภัยนะคะ สู้ๆปูนีติ้ง ติ้ง น้ำหวานตื่นนอนมาล้างหน้าไงบอกทุกคนนี้ แต่แม่สาธิตให้ดูแม่สาธิตให้ดู
เอาน้ำล้างตัวลูกกระทาหนูไม่ได้นอนน้ำลายไหลปะแล้วน้ำมันเย็น
น้ำเย็นมากหน้าหนาวเปิดก๊อกนะมือรองใต้ก๊อกแล้วทำเงี้ย ตึ๊บตึ๊บ
ไม่ทีละข้างทีละข้างจะได้น้ำสะอาดขึ้นใช่
ล้างหน้าแบบนี้ ทีละข้างใช่ไหม ทีละข้างตึ๊ก ตึ๊ก จบมื้อแล้วจะมาเปิดขนมอ้าวกลับหัว ริชาเรลลี ขนมอันมีชื่อเสียงชนิดหนึ่งของอิตาลีเลยนะทำมาจากแป้งอัลมอนด์นะคะถ้าใครจำกันได้นะตอนที่ไปกินข้าวบ้านแม่ตอนคริสต์มาสนะคะแม่ก็เปิดอันนี้แต่ของเราซื้อมาเป็นแบบเคลือบช็อกโกแลต ช็อกโกแลต ดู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  ดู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  ดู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  ว้าว ก็ชอบแบบไม่เคลือบช็อกโกแลตเพราะเป็นคนไม่ได้ชอบช็อกโกแลตเท่าไหร่ อร่อยไหม
Buono.
Io preferisco senza cioccolato.
Io preferisco il cioccolato.
เจ๊
Buono.
ตักซอสกินควบคู่กันไปมันอร่อยมากกว่าใช่ไหม
ใช่ปกติไม่กินช้อนนี้นะคะอยากกินช้อนชมเชยใหญ่กว่านี้แต่ว่าขี้เกียจลุกแล้วเผอิญมีช้อนนี้
โห แม่นางล้างหน้ายังล้างเฉพาะลูกกระตา
ก็หนูไม่ได้นอนน้ำลายไหลนี่ โอ้มันเปิดแค่ลูกตาแม่รู้ป่าวว่าแม่ก็ล้างแบบนี้เหมือนกันนั่นแหละถูก
บ้า